ฤดูฝนก็คือโรเดาเพลียง สวัสดีครับวันนี้นะครับภาษาเขมรวันละสามคำง่ายๆนะครับผมเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆสามคำนะครับก็วันนี้อยู่ในช่วงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้อยู่ในช่วงที่เป็นหน้าฝนนะครับก็เลยจะเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฤดูมาให้ทุกคนได้ รู้กันนะครับ อ่ะคำว่าฤดูเนี่ยภาษาบ้านผมก็ออกเสียงคล้ายๆกันออกเสียงว่าโรเดานะครับออกเสียงว่าโรเดาพูดตามนะครับผมต่อมาเราจะมาดูว่าของประเทศไทยเราก็จะมี ฤดูอยู่สามฤดูใหญ่ๆก็คือหนึ่งก็คือฤดูฝนฤดูร้อนและก็ฤดูหนาวนะครับโอเคคำว่าฝนเนี่ยออกเสียงว่าเพลียงพูดตามนะครับเพลียงเป็นควบกล้ำนะครับเพลียงมีเสียงพอเสียงรอเพลียงนะครับฤดูหนาวก็คือออกเสียงว่าโรเงียแล้วสุดท้ายคำว่าร้อนร้อนออกเสียงว่ากระเดานะครับแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ทำไมนะฮะฤดูหนาวเหมือนทุกแบบลืมไปเลยนะครับผมก็คือเราจะมีร้อนแล้วก็ร้อนมากร้อนใหม่นะฮะอ่านี่แซวเล่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอ่านิดนึงเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาบ้างนะครับว่าของเราเนี่ยเราก็จะแบ่งแค่สองฤดูใหญ่ๆนะครับก็คือหมายถึงฤดูฝนกับฤดูที่ไม่มีฝนตกก็คือเราจะออกเสียงว่าฤดูฝนเนี่ยเราจะออกเสียงว่าโรเดโวซานะครับโรเดโวซาก็คือมีหกเดือนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อากาศมันก็เปลี่ยนมาแล้วครับมันก็มีฝนตกบ้างไม่ตกบ้างตกแล้วท่วมบ้างไม่ตกก็เป็นภัยแล้งนะครับก็ว่ากันไปนะฮะฤดูฝนเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เดือนห้าถึงเดือนสิบเอ็ดส่วนฤดูที่มันมีฝนก็เราจะออกเสียงว่าโรเดาปรังมีเสียงรอเรือแล้วก็มีควบกล้ำด้วยนะครับพูดตามนะครับโรเดาปรังโรเดาปรังเนี่ยก็จะมีฤดูหนาวกับฤดูร้อนอยู่ในนั้นนะครับก็จะเริ่มจากก็ตรงเนี้ยโรเดาปรังเนี่ยก็จะมีอยู่หกเดือนเหมือนกันนะครับก็ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดถึงเดือนเมษาก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนนะฮะก็แบ่งเป็นสองฤดูย่อยๆก็คือฤดูหนาวกับฤดูร้อนซึ่งฤดูร้อนเนี่ยก็จะเดี๋ยวก่อนฤดูหนาวเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดถึงเดือนมกราแล้วก็ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปถึงเดือนเมษาเนี่ยก็จะเป็นฤดูร้อนนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่อยู่ที่กัมพูชานะครับก็เอามาเพิ่มเติมนิดนึงอ่ะสรุปครับง่ายๆฮะฤดูนะฮะภาษาไทยของเราภาษากัมพูชาออกเสียงว่าโรเดาโรเดานะครับถ้าเราจะออกเสียงว่าฤดูฝนก็ฝนก็ออกเสียงว่าเพลียงร้อนออกเสียงว่ากระเดาควบกล้ำนะครับกระเดาแล้วก็หนาวออกเสียงว่าโรเงียฤดูฝนก็คือโรเดาเพลียงนะครับฤดูร้อนก็คือโรเดากระเดาฤดูหนาวก็คือโรเดาโรเงียและกัมพูชาของเราก็คือมีโรเดาโวซาก็คือเป็นฤดูฝนและก็โรเดาปรังก็จะมีฤดูหนาวกับฤดูร้อนอยู่ด้วยกันนะครับก็ ง่ายๆมีแค่นี้นะครับผมก็คือเราจะรู้ว่ามันจะมีความคล้ายนะครับระหว่างภาษาไทยกับภาษากัมพูชาของเรานะฮะช่วงนี้นะครับฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับออกจากบ้านก็พกร่มไปด้วยนะครับผมทบทวนสุดท้ายนะครับผมฝนออกเสียงว่าเพลียงร้อนออกเสียงว่ากระเดาหนาวออกเสียงว่าโรเงียนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จุมเรียบเลีย